พี่เลทหน่อยนะ เลทหน่อยนะ
ในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอก ให้เรารอ อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังในใจ ฉันจะมีเธอเท่านั้น อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น
วิงดูวิงดูใส
แก้วเคลือบใช่
นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง
หาช่างอยู่
หาช่างอยู่นะฮะ
นะครับเขาต้องใช้คนที่มีฝีมือจริงๆ
ขอบคุณมากเลยนะฮะ
นะครับ และเป็นต่อคาร์แว็กซ์นะฮะมีโปรโมชั่นหนึ่งซึ่งถ้าผู้ใดต้องการที่จะทำธุรกิจด้าน car care นะฮะก็จะเปิดรับสอนนะครับแพ็กเกจ 2,500 บาท 1 วันเรียนการล้างรถแล้วออกไปทำรับอาชีพได้เลยห้ามทำให้ฮามากขนมจีนออกจมูก
ไม่มาเอานี่ฉันพูดหาอะไรไปหรือเปล่าไม่นะฉันเอาเรื่องจริงมาพูดทั้งนั้น
โอเคเจอท้ายหนึ่งยัน
และนี่ก็ตั้งหน้าตั้งตาถ่ายกันอย่างเดียวเลยนะไม่ขยับไปไหนนะ
ใช่ ส่งเสียงเขาหน่อยไหม
สวัสดีฮะ พบกันปีหน้าสักเล็กน้อยนะครับวันนี้ทางเป็นต่อคาแว็กเนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าเพราะว่าหลังจากวันนี้ไปก็จะมีโปรโมชั่นนี้อีกเพียงแค่ประมาณเดือนนะ
เดือนนี้
เดือนนี้
ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ
สู่ปีที่ 3
ก้าวสู่ปีที่ 3แล้วนะครับเรียนเชิญเลยครับ
ครับ
ท่านนี้แหละนะฮะ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดร้านเป็นต่อขึ้นมาเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเป็นต่อก็ ให้ผมมากล่าวต้อนรับท่าน ซึ่ง ร้านเป็นต่อนั่นก็ เป็นเด็กหนุ่มที่ เอาใจใส่งาน บริการ ให้ลูกค้าเป็นอย่างดี
ก็ ขอบคุณ เจ้าของร้านเป็นต่อนะครับ ซึ่งอายุก็ยังไม่เยอะนะครับ ผมรู้จักกับ ออนนะครับ คือ ผู้หญิงนะฮะกับต้อตั้งแต่เจ้าของร้านยังไม่เกิดเลยนะครับ จนกระทั่งมีเจ้าของร้านเกิดขึ้นมา แล้วก็เป็นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งคู่นะครับ สร้างกิจการตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็2 ปีละที่เห็นการเติบโตของเขานะครับ ก็หวังว่าความเติบโตตรงนี้จะต่อเนื่องต่อไปทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องอาศัย แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนี่แหละนะครับ ที่จะสนับสนุนเข้าให้กิจการตรงนี้เป็นกิจการที่รุ่งเรืองแล้วก็ดูแลรถของพวกเรา ต่อไปนะ
อยากให้พี่ทั้งสี่ทั้งสามท่านแล้วก็น้องเป็นต่อในกล่าวอะไรกับแขกของเราสักนิดนึงนะในฐานะที่อุตส่าห์มามากันเพียบเลยนะเชิญครับ น่ารัก น่ารักมากอะโยนไมค์เลยนะ
ค่ะ ในนามครอบครัวเป็นต่อนะคะ ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้นะคะ เราต้องทำให้เหมือนว่ารถของลูกค้าเป็นเหมือนรถของเรา เราจะต้องดูแลและใส่ใจกับมัน เก็บทุกรายละเอียด เหมือนว่าเราเป็นคนขับเองทั้งๆที่ขับไม่ค่อยเป็นนะคะ เสร็จแล้วก็ จากคนทั้งสองคนนี้นะคะ เราทำให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นครอบครัวเดียวกับเขา จากมอนเตอร์ที่เราคิดไว้นะคะ จากร้านเราเราอยากเป็นที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ เราจะไม่เป็นที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก แต่เราจะเป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนที่มาวันนี้นะคะ และขอเป็นครอบครัวหนึ่งของมนนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
โอ้โหซึ้งมาก
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกคนแล้วก็ที่ไว้วางใจในการที่เอารถราคาแพงๆมาทิ้งไว้กับร้านเรา ซึ่งถ้าเป็นตัวผมเองนี่ผมยังไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่เลย แต่นี่บางคนก็ทิ้งข้ามคืนเลยก็คือแบบเหมือนแบบไว้นี่เลยไม่มีรถแล้วเงี้ย <laughs> แต่ถ้าไม่มีลูกค้าในกลุ่มมนแล้วถ้าไม่มีลูกค้าที่ไว้ใจเรา ก็อยู่ไม่ได้ตรงนี้ ครับผมแล้วขอขอบคุณลุงกำนันเกียงที่ให้โอกาสเด็กวัยรุ่นที่ ไม่มีประสบการณ์หรืออะไรนี่มาให้โอกาสตรงนี้ ถ้าไม่ได้ลุงกำนันเกียงก็ไม่ได้ที่ตรงนี้แล้วก็ไม่มีเป็นต่อคาแวกครับผมขอขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยครับผม
โอ้ซึ้งครับซึ้งครับ
อาจารย์บอกว่าพอแกถือก็ บนแล้วอะไรอย่างนี้นะ
จับได้เหมือนกันนะครับ
ชิ้นแรกนะครับ
ชิ้นแรกก่อนครับ
หยิบหางบัตรขึ้นมาดูเลยครับหยิบหางบัตรขึ้นมาดู สาบานได้ว่าเราไม่ได้เป็นคนทำฉลากอันนี้นะอาจารย์นะ ทำซะแน่นหนามากสี่ถูกต้องครับผมเรียนเชิญอาจารย์เสมอมอบให้เลยนะครับเป็นเสื้อนะครับพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ครับ ครับ ใส่แล้วก็มาเลยเริ่ม 8 โมงตรงนะฮะเลิก 1 ทุ่ม
ใส่แล้วเริ่มงานเลย นะครับผม ช่วยบอกหน่อยว่ารู้สึกประทับใจอะไรกับร้านเป็นต่อเพราะถึงขนาดได้บัตรมานี้แสดงว่าใช้บ่อยนะใช้บริการบ่อยนะครับรู้สึกไงบ้าง
ครับ ครับ
จะเล่าประสบการณ์เลยนะคะ คือครั้งแรกก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นคนโทรหาพี่ต่ออะค่ะ คือแฟนเป็นคนโทรหา
อ๋อแฟน
พี่ต่อค่ะพี่ต่อ
พี่ต้ อนั้นยังตัวเล็กเรียกพี่แล้วบาป เรียกพี่แล้วบาปนะฮะ
และนี้พอว่า ที่คณะก็มีคนใช้บริการเยอะอะไรเงี้ยค่ะค่ะก็เลย
เยอะ คือตอนนั้นเราก็ใช้จักรยานอยู่ก็เลยยังไม่ได้ใช้ด้วย
โอเคโอเคค่ะพี่รับไปค่ะรับไป ก็เลยแบบว่าลองมั่งสิอะไรเงี้ย
ลองบ้างลองของนะเราว่า
เพื่อ
ชอบลองนะ
โอเคค่ะพี่เขาก็เป็นคนที่ จะบอกว่าโอเคดีอะค่ะ คือ
เห็นไหมล่ะ
ใช้บริการได้ใช้เอาของท้ายรถได้
เอ๊ะ นี่ตกลงแล้วประทับใจเพราะเขาล้างดีหรือว่าเราใช้เขาได้
อะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะประทับใจทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากตบมือให้กับน้องพอลล่าครับคุณพอลล่ามากเลย
ชื่อนกค่ะอยู่กองคลังค่ะ
อ๋อคนในมอนี่เองนะครับแล้วมีความรู้สึกประทับใจอะไรกับร้านเป็นต่อคาแว็กครับ
อ๋อใช่ค่ะ ก็คือพี่เป็นต่อเขาก็อ๋อไม่ใช่ค่ะพี่ต้อค่ะ
พี่ต้อครับพี่ต้อเห็นไหมไม่ใช่ผมคนเดียว
คือพี่ต้อเขาคือเวลาจะล้างรถใช่ไหมคะเขาก็ดูแลรถเราดีอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็สมมุติว่าเราต้องการจะล้างเราก็โทรว่าพี่ต้อคะตอนนี้ว่างรถเยอะไหมคะ
ครับ
รบกวนมารับรถได้ไหมคะเขาก็มารับเลยอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ประทับใจค่ะ
ประทับใจนะครับแล้วก็ร้านสะอาด
ค่ะ อ๋อสะอาดค่ะแต่ว่าที่กองคลังก็ล้างกันเยอะนะคะ
เอี่ยม เยอะนะครับเห็นว่าจะให้เซ็น
ค่ะ
MOU กับอธิการแล้วครับเนี่ย
อ๋อ
ครับผมโอเคครับ
ยังนะยังไม่ได้ถามเลยว่าประทับใจอะไร
ประทับใจตรงไหน
ประทับใจเหรอ
ครับ
ประทับใจเรื่องของการบริการแล้วก็คุณภาพของการทำงานของพี่ต้อนะครับ
ครับ
คือล้อทุกล้อของ10 ล้อพี่ต้อล้างหมด
เอี่ยมหมด
เยี่ยมหมดนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ให้พ่อมันบ้างอะไรบ้าง
โอ้โหแม่นี่จริงใจมากเลยนะพี่ออนก็บอกว่าให้คุณพ่ออะไรเงี้ย พ่อมาจับพ่อมาจับมาแล้วน่ะ
ฉันเป็นฉันก็ตกใจนะ
อ่ะฮะ
และบ้านนี้เขาก็โยนมาให้เราแกะอีกแล้วนะ ฉันอยากให้คนเย็บมาฉันอยากให้คนเย็บมาแกะเองจะได้รู้
แม่เทไหม ใครเย็บอ่ะ
พี่อ่อนนั่นแหละ ทำซะแน่นหนาจะนะ อ่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะถ้าจะฉีกทิ้งกันไปข้างหนึ่งนะ
เชิญพี่ต้อเลยฮะพี่ต้อเป็นคนมอบเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับพี่ต้อ มอบเป็นนี่เลยนะครับ
เลข 21นะฮะ
ขัดเองนะครับ ขัดเองนะ
หลังจากนี้ไม่ต้องมาล้างอีกแล้ว
ไม่ต้องมาล้างอีกแล้วขัดเองนะครับ
ขอดูบัตรครับโอ้เคครับ
โอ นี่เอง
ชื่อเอค่ะ
พี่เอจากที่ไหนครับ
อยู่กองคลังค่ะ
ของคลัง
ประทับใจอะไรกับร้านเป็นต่อบ้าง
ประทับใจทั้งพี่ต้อแล้วก็พี่ออยนะคะ ทั้งคู่มีอัธยาศัยดีค่ะ แล้วก็การบริการของทั้งคู่ก็ดีค่ะ ก็ให้ความสะดวกสบายกับเราในการมารับ รถเรามาล้างใช่ค่ะ
ให้ทุกๆคันทุกๆครั้งฟรีนะครับ
ถ้าเป็น XL นะครับใครที่มีรถตู้
รถตู้รถ
2,000เหลือ
อ๋อโอเคนะครับนั่นก็คือรถตู้หรือว่ารถที่